สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับผมจะมาสอนวิธี ใส่ซาวประกอบแล้วก็ ปรับแต่งเสียงเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาซาวประกอบใส่เข้ามาครับ จากคราวที่แล้วเนี่ยเราใช้ การปรับแต่งซาวอ่ะจากตัวของวิดีโอเองถูกไหมครับ คนนี้เราอาจจะมี วิดีโอนะครับ แล้วก็มีซาวประกอบ อด้วยนะครับ อ่า สมมติว่าผมดึงวิดีโอมานะครับ ดึงวิดีโอครับผิดอันอ่ะดึงวิดีโอเข้ามา แต่วิดีโอเนี้ยมันไม่มีเสียงนะครับ มันไม่มีเสียง คราวนี้เราก็ตั้งตั้งใหม่เลยครับ ก็สร้าง bin ใหม่ new bin นะครับ อ่า sound เสร็จแล้วเราก็ไป import sound ใส่เข้ามานะครับ ก็มาที่นี้ครับ แล้วก็เลือก sound ครับ ลากลงมาเลย โอเค ได้ sound นะครับ แล้วก็ดึง sound เข้ามาอยู่ใน sound นะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลาก sound นะครับ ใส่ลงไปใต้คลิป โอเคไหมครับ คราวนี้ ในวิดีโอของเราเนี่ยอ่ะแต่ผม ทำตรงนี้แคบๆหน่อยจะได้เห็นชัดไทม์ไลน์งานได้ชัดนะครับ นะดูตรงนี้ครับวิดีโอเนี่ยอันเนี้ยมันมากับเสียง นะครับ ทุกวิดีโอเวลาเราอัดวิดีโอมันก็มากับเสียงอยู่แล้วครับ แต่คราวนี้วิดีโอเนี้ยมันไม่มีเสียงเลยเห็นไหมครับ คลื่นเวฟหายเลยไม่มีเสียงเลยนิ่งสนิท คราวนี้เราอยากจะเอาวิดีโออย่างเดียวแต่เราไม่เอาเสียง เราจะเอาเสียงประกอบอะใส่เข้าไปแทน ให้เราคลิกไปที่อันไหนก็ได้นะครับ เสียงหรือวิดีโอก็ได้ที่มันพ่วงติดกันมาด้วยกันนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วเลือก unlink นะครับ คราวนี้มันจะเลือกได้ใช่เห็นไหมครับ เฉพาะเสียงหรือว่าเฉพาะวิดีโอนะครับ มันก็กดเลือกได้ คราวนี้เราไม่เอาเสียงนะครับ แล้วก็ ไปที่เสียงนะครับ แล้วกด delete ทิ้งไปเลยนะครับ remove ทิ้งไปเลย หรือว่ากดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ง่ายๆ เห็นไหมครับ เสียงก็หายไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็เอาเสียง เสียงประกอบเนี่ยใส่เข้ามาแทนนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ แต่ผมซูมให้ดูนิดนึง โอเคครับ คราวนี้ดูชัดๆเลยนะครับว่า เห็นไหมครับว่าเสียงเนี่ย กับวิดีโอมันไม่เท่ากันเห็นไหมครับ เราก็อาจจะเอาเสียงเนี่ยบีบเข้ามานะครับ นี่ให้เท่ากัน แบบนี้ เดี๋ยวผมซูมออกนะครับ ตอนนี้ตรงนี้ทำอะไรได้อีกนะครับ อาจจะปิดเสียงนะครับ บันทึกเสียงตรงนี้ได้ ตรงเนี้ยเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตัวบันทึกเสียงนะครับ ตรงเนี้ย Voice over record เราสามารถบันทึกเสียงจากตรงนี้ได้ ถ้าเราอยากจะปิดเสียงมันนะครับ เราก็กด mute เสียงนะครับ ที่ M นะครับ mute เสียง เสียงนี้ก็จะไม่เล่นให้นะครับ ส่วนตัว S ก็คือเป็น solo track นะครับ ตัวนี้จะเป็น toggle side lock นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกเลยนะครับ ล็อก ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ บางทีมันมีงานหลาย layer นะครับ เราอาจจะล็อกเลยแบบไม่ให้ขยับ อะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราอยากจะทำเสียง เสียงฉากเนี่ย เริ่มต้นมาเนี่ยเสียงดัง อ่า เสียงฉากเนี่ย อ่า เริ่มต้นมาเสียงดัง อ่า เดี๋ยวเล่นก่อนนะครับ แต่พอเล่นไปหน่อยหนึ่งเสียงเบา แล้วก็มีเสียงพูดบรรยายประมาณนี้ครับ พอเล่นไปหน่อยให้มีเสียงเบาแล้วก็มีเสียงพูดบรรยาย อ่ะ เราก็ทำคล้ายๆตัดวิดีโอครับ อ่ะ แต่ผมทำนี้เนี่ย อ่ะ จะได้เห็นชัด ตรงนี้เรากดเครื่องหมายบวกลบได้นะครับ เพื่อ ซูมเข้าซูมออกนะครับ ตัวหรือว่ามาที่ตรงนี้ก็ได้ครับ ตัวซูมนะครับ หรือว่าเร็วที่สุดนะฮะ ก็ผมว่าใช้นี่แหละนะครับ เลื่อนๆเอานะครับ หรือใครไม่สะดวกก็บวกๆลบๆเอาก็ได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะตัดเสียงออกนะครับ โดยใช้ Ctrl K นะครับ อ่ะ Ctrl K ตัดคลิปเสียงออกปุ๊บ เห็นไหม เสียงก็ได้แค่นี้แหละ คราวนี้จะมีเส้น จำได้ไหมครับ เส้นเสียง เดซิเบล ครับ แล้วก็เส้นลงมา อ่ะ เดี๋ยวเพราะไม่เห็นใช่ไหมครับ อาจจะเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับ ก็จะมีเส้นเสียงเห็นไหมครับ สีขาวๆตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับว่าเสียงเบาขนาดไหนเห็นไหมครับ เสียงก็เบาในระดับหนึ่งนะครับ เราอยากให้เบาลงมาอีก ก็เลื่อนลงมาอีกนะครับ โอเค นี้เบาไปหน่อยหนึ่งครับ อ่ะ คราวนี้เปิดคลิปมานะครับ เสียงก็จะดัง แล้วก็ตัดเบานะครับ พอตัดเบาปุ๊บเนี่ยเราอาจจะพูดบรรยาย อ่า เอาพูดบรรยายเสียงลงไปนะครับ ส่วนใครที่อยากจะใช้ไมโครโฟนนะครับ อ่า อยากจะใช้ไมโครโฟน ที่อัดเสียงจากตรงเนี้ย ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ให้ใช้ไมค์จากคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่า เสียงมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ให้แนะนำให้ใช้ไมค์แยกนะครับ ถ้าใครมีไมค์แยกอ่ะ อ่า ผมว่าโอเคอยู่ ถ้าถ้าใช้ไมค์ ติดในคอมอะครับ ไมค์ที่ติดกับโน้ตบุ๊กอ่ะนะครับ ก็ ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ใช้โปรแกรมอัดเสียงของ Windows สิบ หรือโปรแกรมอัดเสียงอย่างอื่นน่าจะเหมาะกว่านะครับ